ครับทุกท่าน วันนี้วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มารับชม ผลไม้ เชอรี่นะครับ หลังจากที่ไปเที่ยวเล่นสาดน้ำกันนะครับ ก็ มารับชม ผลของเชอรี่นะครับ เราจะเก็บเชอรี่ นี่ครับ เชอรี่หวานญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ดูคลิปให้จบนะครับ เป็นวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พรุ่งนี้เป็นวัน ที่ สิบหก หวยออกนะครับ พรุ่งนี้นะครับ เก็บกินสดๆจากต้นเลยนะครับ อร่อยนะครับ หวาน อมเปรี้ยวนิดนึงนะครับ ลูกเต็มเลย พอดีเมื่อคืนนี้นะครับ ผมได้ ทำการ ขอกับพญาบึ้งนะครับ เผื่อบางทีท่านจะให้โชค วันในวันปีใหม่ไทยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นทาง ขึ้นภาพให้ดูนะครับ ทาง ท้ายคลิปนะครับ ว่างๆไม่มีอะไรทำนะครับ วันนี้ครับ ก็ นี่ฮะเริ่มขุดบ่อน้ำตกแล้วนะครับ ทยอยทำไปเรื่อยๆนะครับกว่าจะเสร็จ แล้วก็จะได้ขนหินมาเรียงให้เต็มตรงนี้นะครับ พร้อมกับเทพื้น บ่อ เช้าๆอย่างนี้นะครับ เดิน เก็บผลไม้กินแถวรอบสวนนะครับ อร่อยมากครับ มีรสชาติหวานนะครับ ถ้าผลออกสี ช้ำๆเนี่ย แทบจะไม่มีรสเปรี้ยวเลยนะครับ เป็นลักษณะหวานเลยนะครับ นี่คือเมล็ดนะครับ หวานมากครับ อร่อยมากครับ เดี๋ยวผมจะลองเพาะเมล็ดดูครับว่า เขาจะเกิดไหม แต่จริงๆแล้วเคยเคยเพาะนะครับ พอเขาโตขึ้นสักพักก็จะตายนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีการ ปักชำกิ่งแทน อันนี้คือ รูพญาบึ้งนะครับ ตอนนี้กำลังมีลูกตัวเล็กๆนะครับ เต็มเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้หรือเปล่านะครับ ลองดู รูนี้ผมเห็นมาประมาณ ห้าถึงหก ปีแล้วนะครับ อากาศร้อนๆนะครับ ก็มารับชม ต้นไม้ ใบเขียวๆกันนะครับ จะได้สดชื่นนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ ลูกเล็ก กำลังติดลูก จะลองชิมผลสีนี้ดูนะครับ อืม หวานแล้วครับ ไม่มีเปรี้ยวเลยครับ ก็ สีออก เปลี่ยนจากสีส้มเป็นสีแดงนี่ก็มีรสชาติหวานแล้วครับ ดูต้นใบกระท่อมนะครับใบเฉาเลยนะครับ เมื่อวานนี้เจออากาศร้อนจัดแล้วฝน เหมือนจะตกแต่ก็ไม่ตกนะครับ ยังไงผมก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่รับชมนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทองแล้วก็มีโชคลาภนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป สั้นๆนะครับมา ถ่าย บรรยากาศ ยามเช้าๆให้ดูนะครับ พร้อมกับมาบอกโชคลาภนะครับเผื่อ มีดวงนะครับ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ สนับสนุนการเล่นหวยนะครับ แต่ก็ลองขอดูนะครับ เผื่อมีโชคนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอฝากทุกท่านกดติดตามด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ